สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภินทร์พร กองสุจิต รหัสนักศึกษา สองสองหนึ่ง ทำไมถึงอยากเป็นครูภาษาไทย ก่อนอื่นเลยเนี่ย ขอเท้าความก่อนเลยนะคะว่าที่บ้านเนี่ยอยากให้เป็นข้าราชการนะคะ โดยเฉพาะข้าราชการครูนะคะ ดิฉันเนี่ยจึงเลือกเรียนตามที่ที่บ้านต้องการนะคะ และเลือกเรียนครูภาษาไทยค่ะ เพราะว่ามีคุณยายเนี่ยเป็นคุณครูภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าภาษาไทยเนี่ยมันง่าย มันเป็นภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราถนัดภาษาไทยที่สุดแล้ว พอได้เข้ามาเรียนจริงๆนะคะ ก็รู้สึกว่าภาษาไทยเนี่ยมันก็ยากในบางเรื่องนะคะ และรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้ตัวเองเลยว่าเป็นคนที่ใช้ภาษาและคำพูดไม่สละสลวย ดูติดขัดไปหมดเลยค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าดิฉันเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ค่ะ และสามารถรับความรู้ได้เต็มที่เพื่อนำไปสอนเด็กๆในอนาคต และเราเนี่ยต้องเป็นคุณครูที่ดีในการสอนเด็กๆ ให้เขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เราต้องต้องการที่จะสอนเขานะคะ เต็มที่แน่นอนค่ะ และเรานะคะเป็นครูภาษาไทยเนี่ยเรายังสามารถเป็นข้าราชการอื่นๆได้นะคะทำงานในฝ่ายเอกสารนั่นเองค่ะ และถ้าดิฉันได้เป็นครูภาษาไทยจริงๆนะคะ ดิฉันก็จะเอาความรู้ทั้งหมดที่ดิฉันได้มาเนี่ยนำอาจจะนำมาสอนพิเศษ หรือสอนเด็กแถวบ้านที่ยากไร้และไม่มีโอกาสได้เรียนนั่นเองค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ การเรียนครูภาษาไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากค่ะ ถ้าเราทำความเข้าใจและเราทบทวนในสิ่งที่เราเรียนมาจริงๆเนี่ย เราก็จะเข้าใจทุกอย่างที่เราเรียนมาค่ะ ขอบคุณค่ะ